อยู่กับช่องเอิ้นขาย Ford นะคะ แต่งที่สุดอยู่ทุกสายตานะคะ ในรุ่นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ XLS นะคะ ราคาตัวน้องจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถกับน้องเอิญนะคะ รับไปเลยค่ะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท พร้อมชุดแต่งรอบคันมูลค่า หกหมื่น บาทเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในรุ่นนี้นะคะ ติดตั้งชุดแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างนะคะ และความพิเศษในรุ่นของ XLS นั้นมีอะไรกันบ้างมาชมกันเลยค่ะด้านหน้านะคะจะมาพร้อมกับในตัวของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะสีจะออกดำเงานะคะ มาพร้อมกับในตัวของไฟด้านบน สาม จุดนะคะ ตัวไฟตัวน้องนะคะ จะเป็นในตัวของสีส้มนั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับในตัวของไฟนะคะ สี่เหลี่ยมด้านข้างนะคะ แบบนี้เลย สอง ดวงเลยค่ะ ตัวนี้ตัวไฟจะเป็นสีขาวนะคะ และลงมาด้านล่างค่ะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นในตัวของสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ อกใหญ่ๆแบบนี้เลย ในตัวของสเกิร์ตตัวน้องนะคะ จะออกเป็นสีเทานะคะ ซึ่งจะตัดกับตัวรถมากๆเลยค่ะ จะทำให้ด้านหน้านะคะของรถนะคะ ดูมีมิติและดูดุมากยิ่งขึ้นค่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในรุ่น XLS นะคะ กระบะรุ่นเริ่มต้นของเรานะคะ จะมีในตัวของไฟหน้านะคะ ที่จะเป็นในตัวของ แอล อี ดี เลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ และก็จะมีในตัวของไฟ Daytime Running Light นะคะ จะเป็นในตัวของไฟวิ่งกลางวันเนาะ มาให้กับคุณลูกค้าไปเลย ไฟหน้าของตัวน้องเป็นไฟออโต้ด้วยนะคะ และด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีในตัวของคิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ มากับชุดแต่งวิกเตอร์เลยค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ในตัวของแม็กเดิมของตัวน้องนะคะ จะเป็นในขอบ สิบเจ็ด ค่ะ น้องเอิญไม่ขายนะคะ แถมไปเลยฟรีๆค่ะ แม็กขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ พร้อมกับยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในตัวของขอบ สิบแปด มาพร้อมกับในตัวของลายแม็กมาเวลขีบเงินนั่นเองค่ะ ทำให้ด้านข้างนะคะ รับกับในตัวของคิ้วล้อนะคะ มากๆเลย ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีในตัวของกาบข้างนะคะ ที่มาพร้อมกับในตัวของชุดแต่งวิกเตอร์จะเป็นของสีดำด้านนั่นเองค่ะ เรามาชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ roll bar เหล็กหลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกด้านบนนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ และส่วนลายสติกเกอร์นั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ มีลายที่อยู่ในใจอยู่แล้ว request มาหาน้องเอิญได้นะคะ น้องเอิญจัดให้เลยค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะแถมเป็นในตัวของไฟนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ และติดในตัวของครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าไปด้วยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลย อ่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับในตัวของกล้องถอยหลังนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวกล้องนะคะจะลิงก์กับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ จอกลางให้กับคุณลูกค้าไปเลย และมาพร้อมกับในตัวของอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะทำให้ด้านท้ายของตัวรถเรานะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนนะคะกันชนท้ายเหล็กหลังนะคะ กันชนท้ายเหล็กหลังตัวนี้เราใช้งานได้จริงนะคะ จะเป็นในตัวของ Outlander นะคะ จะมีในตัวของห่วงลากจูงให้กับคุณลูกค้าสองห่วงด้วยค่ะ และเรามาชมด้านในกันค่ะ ด้านในในตัวของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับในตัวของพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะมีน้ำหนักเบานะคะ ในเวลาที่ลูกค้าขับรถในความเร็วต่ำนะคะ เวลาลูกค้าขับรถในความเร็วสูงนะคะ น้ำหนักของพวงมาลัยก็จะหน่วงขึ้นนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ และมาพร้อมกับในตัวของหน้าปัดดิจิตอลนะคะ ตัวนี้นะคะ และด้านกลางของเรานั่นเองค่ะ ด้านกลางก็จะเป็นในตัวของหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ลูกค้าสามารถดูแผนที่นะคะ ไปด้วยได้และฟังเพลงไปด้วยได้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้สามารถเชื่อมต่อในตัวของแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass นะคะ ซึ่งสามารถสตาร์ทรถได้นะคะ สั่งล็อกรถได้นะคะ เช็คศูนย์บริการนะคะ ที่ใกล้เราที่สุดและนัดเข้ารับบริการได้เลยค่ะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะในตัวของรุ่นรถ เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะคะ ความพิเศษให้กับลูกค้าเพิ่มมากมายเลยใช่ไหมล่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ และในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเลยนะคะณตอนนี้นะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทพร้อมกับชุดแต่งรอบคันที่น้องเอิญได้ present มานั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรหาน้องเอิญได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ หรือมาดูตัวรถของเราได้ที่ Ford ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ ถึงจะเป็นกระบะในตัวของรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ความสะดวกสบายและความเป็นอัจฉริยะของเขามีให้ลูกค้าครบครันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ โทรหาน้องเอิญได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ และอย่าลืมฝากติดตามนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญด้วยนะคะ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ